วันนี้อ่าเรามารีวิวรถเข็นโซลาร์เซลล์สามแผงนะครับ ตัวนี้เป็นโมเดลสามแผงนะครับเนาะตัวนี้เป็นโมเดลสามแผงหอยโข่งสามนิ้วของแฮนโดโลนะครับหนึ่งปั๊มหนึ่งพันห้าร้อยวัตต์นะครับ ใช้กับแผงโซลาร์เซลล์ ห้าร้อยแปดสิบวัตต์สามแผงอนุกรมนะครับอ่ะ ตอนนี้เรามาดูตัวรถเข็นนะครับ ตัวรถเข็นก็เป็นรถเข็นอ่าทำมาจากเหล็กกัมมันไนต์แบบดีนะครับ ผมตัวนี้คือ กันสนิมนะครับ ตัวนี้ใช้ได้ใช้ได้เป็นสิบปีเลยนะครับ ตัวนี้แล้วก็โช้คนะครับเราใส่โช้คให้สี่ตัวนะครับ ตัวนี้เป็นแบบพับได้นะครับ หารบกวนช่างเตี้ยพับให้ดูนะครับฟังนะ ตัวนี้นะครับแบบพับได้นะครับ อ่าตัวนี้พับได้นะครับนะช่างเตี้ยครับนายช่างใหญ่ของเราครับ จี เจ็ด แบตเตอรี่ของเราอ่าโอเคครับผมอ่าเดี๋ยวอีกดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตัวนี้พับได้ครับ โอเคครับผมอ่ะ นี่นะครับพับได้นะครับ ตัวนี้อ่ะสวยงามครับ เดี๋ยวดูด้านหน้าด้วยเนาะ คือตอนนี้ลูกค้าจะมารับนะครับ คือเราไม่ได้ลองน้ำให้นะครับ แต่ว่าเราเราลองให้แล้วปั๊มทำงานปกตินะครับเนาะอ่ะช่างเตี้ยรบกวนกลางให้หน่อยครับ นะครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นโมเดลสามแผงนะครับอ่าโมเดลสามแผงนี้ใช้ได้มี ไดโวหกนิ้วเราก็ใช้ได้นะครับ มีไดโวหกนิ้วนะครับ ไดโวหกนิ้วไดโวห้านิ้วแล้วก็ปั๊มหอยโข่งแฮนโดโลนะครับ สามนิ้วได้นะครับเราไปดู ตัวปั๊มกันนะครับเนาะ ตัวปั๊มก็ ตัวปั๊มก็เป็นปั๊มแฮนโดโลนะครับอ่าสเปคปั๊มอ่าสเปคปั๊มตามนี้เลยนะครับผม ของแฮนโดโลนะครับอ่า ทำงานที่หนึ่งร้อยสิบโวลต์นะครับอ่าทำงานอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบโวลต์ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบโวลต์นะครับ ก็ประมาณสามแผงนะครับเนาะใส่สามแผงได้นะครับ แล้วก็เรามีตู้ control นะครับ เราเข้าตู้ให้นะครับแฮนโดโลของแฮนโดโลจะมีตู้ control นะครับ จะมาจะมีบอกอ่าโวลต์บอกรอบแล้วก็บอกกระแสคือแอมป์นะครับเนาะ ส่วนแผงนะครับก็จะเป็น แผงของ อ่า ตัวนี้เป็นแผง mono สองด้านนะครับ ตัวนี้ห้าร้อยแปดสิบวัตต์นะครับ ต่ออนุกรมนะครับ เราเข้าเฟกเข้าสายให้แบบดีนะครับ เห็นไหมครับเข้าเฟกเข้าสายให้แบบดีแล้วนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับขนย้ายสะดวกนะครับ ผมใช้เสร็จแล้วก็ ย้ายกลับบ้านสำหรับใครที่ส่งน้ำไกลนะครับ ส่งน้ำไกลนะครับ ผมแนะนำตัวนี้เลยครับ รถเข็นโซลาร์เซลล์หอยโข่งสามแผงนะครับ เป็นของแฮนโดโลเนาะเป็นหอยโข่งคุณสมบัติของหอยโข่งคือส่งไกลนะครับ ถ้าให้น้ำเร็วหรือว่าให้น้ำระยะใกล้ก็แนะนำเป็นตัวไดโวนะครับเนาะปั๊มจุ่มนั่นเอง อ่ะทีนี้เราไปดูการทำงานของปั๊มเนาะ อ่าตัวนี้พอดีลูกค้าจะมาเอาแล้วผมผมไม่ได้ลองน้ำให้นะแต่ว่าปั๊มทำงานปกติเนาะแต่ว่าไม่มีปัญหาหรอกเพราะว่าเราทำมาหลายตัวแล้ว ถ้ามีปัญหาเราจะตามแก้ให้ครับไม่ต้องเป็นห่วง ตัวนี้นะครับเราเปิดเบรกเกอร์ขึ้นนะครับ เปลี่ยนเบรกเกอร์ขึ้นเนาะปั๊มทำงานแล้วครับจะบอกนะรอสักครู่นะครับ อ่าก็จะบอกตอนนี้คือบอกสถานะโวลต์นะครับตอนนี้ก็เวลาก็ ร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบสี่โวลต์นะครับเนาะแล้วก็กดสวิตช์ดูนะครับร้อยสี่สิบสาม อ่ารอบอยู่ที่สองพันกว่ารอบไม่มีน้ำนะครับรอบขึ้นเรื่อยๆเนาะ สองพัน สองพันแปด สองพันเก้าอ่ะสองพันเก้า แล้วก็กระแสอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม แอมป์เนาะอ่ะ คือตอนนี้ปั๊มก็หยุดทำงานไปแล้วเพราะว่าสาเหตุคือไม่มีน้ำเนาะครับเนาะ ฟองเวลนะครับคือปั๊มไม่มีน้ำเนาะ ปั๊มไม่มีน้ำปั๊มเตือนนะครับ โอเคนะครับ อ่า สำหรับใครที่สนใจนะครับก็ ถ้าเป็น YouTube นะครับจะมีเบอร์โทรด้านล่างนะครับในในชื่ออยู่เนาะ ก็สามารถโทรมาสอบถามได้นะครับอ่าถ้าเป็น TikTok ก็ มันจะมีอ่า กดตรงโปรไฟล์นะครับ TikTok จะมีเบอร์โทรแล้วก็ add ไลน์มานะครับผมสามารถสอบถามได้นะครับเกี่ยวกับเรื่องปั๊มเรื่องน้ำนะครับหรือว่าเป็นระบบอ่าไฮบริดของโซลาร์เซลล์ก็ได้ครับ หรือว่าระบบอินเวอร์เตอร์นะครับสอบถามได้นะครับไม่จำเป็นต้องซื้อของกับเราก็ได้ครับผม อ่า ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม แล้วเจอ ไปแล้วนะครับอ่าลูกค้าจังหวัด จันทบุรีนะครับมารับไปแล้วนะครับ แฮนโดโลสามนิ้วนะครับสามแผงนะครับโมเดลสามแผงเนาะ รถคันนี้เท่มากครับมีกรงฝาหลังด้วยอ่ะ ไปแล้วครับ ไปแล้ว